หลังจากจบการต่อสู้ครั้งที่แล้ว เมื่อเดวิดได้สลบไปพอตื่นมา ก็ได้เจอกับน้องเอมม่า แล้วก็ได้มาช่วยกันทำมาหากิน ทั้งสองก็ได้ช่วยกันเก็บข้าว เพื่อนำมาทำขนมปังเพื่อไปขายที่ตลาด ระหว่างทางที่เดินไปขายของเขาก็ได้พูดคุยและถามถึงน้องฟาง ว่าน้องฟางเป็นยังไงบ้าง น้องเอมม่าก็ตอบว่า น้องฟางอยู่ที่บ้านของลุงท่านหนึ่งซึ่งเขากำลังดูแลน้องฟางอยู่ นี่ก็เป็นความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็ติดตามชมได้เลยครับผม ชึบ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 อึบอึบอึบขึ้นของเสร็จสักทีนะ
เป็นยังไงคะพี่เหนื่อยไหม
โถแค่นี้เองเอมม่าสบายสบายอยู่แล้วพี่ ขอบใจมากนะน้องที่เป็นห่วง
หนูเห็นพี่เพิ่งฟื้นไหวแน่นะคะพี่
อืมไหวอยู่แล้วจ้าน้อง นั่นไงเอมม่ามีคนเดินมาแล้ว
พอดีเลยพี่จะได้มีเพื่อนขายของ
เฮ้ยเพื่อนดูดิวันนี้มีของมาขายเพียบเลยว่ะเฮ้ยวันนี้ข้าก็ต้องได้อะไรกลับบ้านบ้างละ
เออว่ะวันนี้ข้าว่าจะหาซื้อหมวก
เอ้ยวันนี้พวกเราดูดิลูกอยากได้ก็หยิบมาเลย
ลูกขนมปังพอดีพอดีลูกอยากกินขนมปัง
รับขนมปังกี่ชิ้นดีครับผม
เอาทั้งหมดเลยครับผมพอดีลูกชายที่บ้านผมก็ชอบกินมากเลยทั้งหมดเท่าไหร่แล้วครับฮ่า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 
ชิ้นละหนึ่งมรกตค่ะทั้งหมดก็มีห้าสิบชิ้น
โอเคครับผมจัดไปเลยครับผมเอาทั้งหมดเลย
เหมาหมดแบบนี้แถมหีบด้วยเลยครับ
ฮิฮิฮิขอบคุณมากเลยครับผมจะได้ถือไปสบายสบายหน่อย
ได้แล้วครับผมทั้งหมดห้าสิบชิ้น
ฮ่าฮ่าฮ่าห้าสิบชิ้นก็ห้าสิบมรกตพอดีนะครับโอเค
ใช่ครับผม
นี่ครับห้าสิบมรกตครับฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวหลังจะมาอุดหนุนใหม่นะครับวันนี้ขอตัวก่อน
ขอบคุณมากๆนะครับ
นะคะ
ไปะกลับบ้านกันดีกว่าเอมม่า
แล้วพี่ไม่ไปดูเสื้อใหม่เหรอ
อืมใช่สิพี่ลืมไปเลย
ขี้ลืมจังเลยนะพี่เดวิด
อืมพี่ยอมรับก็ได้
เราไปเดินตลาดกันดีกว่าพี่
รีบเดินรีบกลับบ้าน จะมีไหมนะ
เราก็ต้องช่วยกันมองหาสิพี่เดวิดเดินมันให้ทั่วตลาดไปเลย
ขอให้มีด้วยเถิดจะได้มีเสื้อใส่บ้างใส่ตัวนี้มาไม่รู้กี่ตอนแล้วเนี่ยคนดูเบื่อหมดแล้วละมั้งพี่ว่าน้องเอมม่ายังได้เปลี่ยนตั้งหลายชุดและพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย
เอ้ยลืมไปพี่ได้เปลี่ยนไปแล้วชุดหนึ่งนี่นา
ก็หนูเป็นผู้หญิงนี่นา พี่ก็ว่าไปสกปรกหมดถ้าหนูไม่ได้เปลี่ยนชุดอ่ะ
เมื่อกี้พี่เห็นร้านที่สามเขามีขายเสื้อผ้านะ พี่เห็นเสื้อสีแดงด้วยแหละ พี่ชอบนะ
ถ้าพี่ชอบพี่ก็ไปซื้อเลยค่ะพี่จะได้รีบกลับบ้านกันดีกว่า
อืม งั้นเลี้ยวซ้ายซอยหน้าเลยจ้าเอมม่า
ค่ะ พี่ พรุ่งนี้เราไปหาน้องฟางที่บ้านลุงแม็กกันนะคะพี่
อืม ว่าแต่ลุงแม็กเขาอยู่ที่ไหนล่ะน้องเอมม่า
บ้านลุงแม็กเขาอยู่ในป่าค่ะพี่ เขาไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครหรอกค่ะ
งั้นพรุ่งนี้เอมม่าเป็นคนพาพี่ไปนะน้อง
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะค่ะพี่ หนูไม่พาพี่ไปใครจะพาพี่ไปล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าร้านนี้แหละน้อง
ชอบตัวนี้เหรอคะพี่
ตัวนี้แหละเอมม่า พี่เล็งมาตั้งแต่รอบแรกแล้ว
พ่อค้างั้นเอาตัวหนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่เจ็ดมรกตเองค่ะ
นี่ครับ เจ็ดมรกตจ้า
เจ๊ถ้ามีชุดใหม่อย่าลืมเรียกหนูซื้อนะคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะเรียกซื้อเลยนะ เมื่อเจ๊เห็นเรามาตลาดนะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่มาอุดหนุนเจ๊อะวันหลังมาใหม่นะ
เมื่อกี้พี่คิดว่าเอมม่าจะโดนพ่อค้าคนเมื่อกี้ด่าเอาซะแล้ว
ไม่หรอกพี่เดวิดเขารู้จักกับหนูตั้งแต่พี่ยังหาหนูไม่เจอแล้วค่ะ น้องฟางเขาก็รู้จักนะ ดีนะไม่มีใครเห็นพี่ตอนที่พี่สู้กับเจ้าตัวประหลาดนั่นน่ะ
นั่นน่ะสิ จะมีใครเห็นพี่หรือเปล่านะ ตอนนั้นพี่ก็แค่โกรธตัวเอง พี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาพลังอะไรออกมาทั้งนั้น พี่แค่คิดว่าจะต้องปกป้องน้องเอมม่าและที่นี่ไว้ให้ได้ นอนได้แล้วเอมม่า พรุ่งนี้ต้องไปแต่เช้านะ
ค่ะ พี่เดวิด
เราเองก็นอนดีกว่า เหนื่อยแล้ว ไปทางไหนเหรอเอมม่า
ตามหนูมาเลยค่ะพี่